มาพี่น้องเปลี่ยนเปลี่ยนลูกปืนแล้วลูกปืนแตกปืนข้อมันแตกครับเบิ่งตัวดูด ตัวดูดรุ่นใหม่ ฝีมือพอเตี่ยนี่นี่ เพลงใดเพลงใดเพลงใด บ่ได้ซื้อเขายากแล้วตัวดูด <laughs> น้อยเหลือตัวเองไว้ก่อน
ช่วยเหลือตัวเอง อยู่กลางป่า
เฮ้ย
แต่ราคาปัญหาเหลืออยู่จักบาท
ปัญหาตัวดูดอันนี้บ่เนี่ยดูด
ตกใจอันนั้นได้หรอ
ต้องใช้มือนะพ่อ โอ้ยตัวดูดไหม โอ้โห รายการ โอ้แตกครับพ่อ ปืนแตกครับ เอาลูกปืนออกเปลี่ยนใหม่ เครื่องมือพร้อม คนพร้อมเครื่องมือพร้อม หกสองศูนย์หก เรียบร้อยจบพอลม สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุโขทัยครับ ผมบอกกันนี่เช่นเก่าเหมือนเดิมพี่น้องฤดูการเกี่ยวข้าวพี่น้องวันนี้มาพ่อเขาล่มครับ เอ่อคนขับกับผู้เก่าพี่น้องครับ อันนี้อยู่บ้านนาโพเก่าพี่น้องครับเส้นนี้ก็ ออมแอมแถวนี้แหละครับไม่ได้ไปใส่มานี่ คิวงานหลายพี่น้องครับช่วงนี้ ถึกด้าถึกปล่อยก็มีบรรพบุรุษ ธรรมดานะครับบรรพบุรุษนี่ มายังครับ <laughs> เอาพี่น้องนี่ปเตียคือเก่าครับ วันนี้ก็เกี่ยวเขาล่มให้พ่อแอดพี่น้องครับ นี่ประมาณไรก็กลัวเลยพี่น้องนะอืม ลงงานลงเสาอะไรครับหมอกมันลงหลายเนาะ ก็ค่อยเล็ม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 ไปเรื่อยพี่น้องครับ D ดี ซี เจ็ดสิบ จี เลยพี่น้องครับปีห้าเก้านะครับ อ่า เมื่อเช้านี่ก็ปรับแท็กตั้งแท็กมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกที่นึงว่ามันดี ตึงคักบ่ครับ ยกตูดมันขึ้นนะยกตูดขึ้นแล้วก็ ปรับตั้งทั้งสองแท็กนะพี่น้องซ้ายขวาครับ โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งในคลิปยาวๆเลยครับ มาพี่น้องเปลี่ยนเปลี่ยนลูกปืนแล้วลูกปืนแตกปืนข้อมันแตกครับเบิ่งตัวดูด ตัวดูดรุ่นใหม่ ฝีมือพอเตี่ยนี่นี่ เพลงใดเพลงใดเพลงใด บ่ได้ซื้อเขายากแล้วตัวดูด <laughs> น้อยเหลือตัวเองไว้ก่อน
ช่วยเหลือตัวเอง อยู่กลางป่า
เฮ้ย
แต่ราคาปัญหาเหลืออยู่จักบาท
ปัญหาตัวดูดอันนี้บ่เนี่ยดูด
ตกใจอันนั้นได้หรอ
ต้องใช้มือนะพ่อ โอ้ยตัวดูดไหม แล้วพี่โต รายการ โอ้แตกครับพ่อ ปืนแตกครับ เอาลูกปืนออกเปลี่ยนใหม่ เครื่องมือพร้อม คนพร้อมเครื่องมือพร้อม ปืนมาครับ สองตลับ อันนี้ปืนคอมัน เบอร์หกศูนย์ หกสองศูนย์หก
เรียบร้อย
เรียบร้อยจบพอลม
มึงเหยียบแน่เหรอเทียม
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
บ่ได้เก่งกัน
เปลี่ยนลูกปืน เฮ้ยไปสิเลียว
อันนี้เอามาอยู่บ่นี่
บ่ได้มาป่ะ หรือพอเปลี่ยนแล้ว เส้นยาวบ่เส้นยาวมีอยู่อยู่ในถุง นี่อยู่เฮือน เส้นยาวในถุงอยู่เฮือนมันจะมีเส้นนี้กับเส้นนี้ สองเส้นเพิ่นว่าส่งที่อยู่มาแน่ว่าซั่นสิส่งอะไรไปให้พวกซีนซีนเซินว่าซั่น
บ่ ไม่
<laughs> อ้ายสิส่งอะไรไปให้อ้ายบ่ได้ใช้ว่าซั่น คืออยู่เดิ อะไรบ่ได้
เอาแนวบ่ได้ใส่เอามาโลด
ส่ง เออเพิ่นบ่ได้ใช้ เอาพ่อลูกจับไว้ให้
อืมคือเก่าคนนี้
นี่ประมาณนี้ล่ะ อยู่ล็อกเก่ามัน
อืม
ใส่บริการ อย่างตึงมือ
ว่าถึงมือเก่าละ
ครับ เอาละเดี๋ยวจบ
โอ้ทีมงานเลี้ยงอีหลานคือ เอาคักเลยเดี๋ยวนี้
อืม เลื่อนลาบเลื่อนมาหลายมือแล้วก็เล่นของสักหน่อยว่าซั่นว่า
ธรรมดาล่ะ
เอาพอเจ้าที่แรง โอเค
นี่ก็เรียบร้อย
เปิดลอยครับ ผ่าน
ตัวนี้ตัวนี้หาพระปิดตัวบัน
ตัวนี้ ไป
บ่แม่น
เอามาแม่นก็เนี่ย
พักเที่ยงครับ
แกงหน่อไม้มึงเขาไปเอาให้เจ้าเสียบ่
แนวกิน
บ่บ่พอแล้ว
ต้มเป็ด
บ่มันแจกเห็นนะคือ
เกาเหลา
ว่าอัน
กัน
แกงหน่อไม้
มอนแกงหน่อไม้
อันนี้ ตำบักแตงครับ
ว่าหมดแรงผมน้องจำเสียงรถไปได้บ่น้องหมดแรง
เป็กแล้ว เป็กแล้วก็ได้ <laughs> ดัดเกินพอทอมัน
นั่นขึ้นบ่
เอาพักเครื่องก่อนเนาะ
เสียงรถที่ท่อเปลี่ยนเลยบ่
โอ้ยผู้นึงเฝ้ามา
บทเรียน
ช่วงเที่ยงจังหวะ
เอารถออกบอกรถเดินนานก็เฝ้าโดดไป
บทเรียนราคาแพง
รถเหยียบที่
ว่านะต้นไปเอาพ่อไปเอาสลิงขอก็เฝ้ามา เอาบ่เอาบ่รถไถพ่อพ่อพ่อบอกอันอันพ่อเตี้ยเนี่ยอันเดี๋ยวผมจะไปเดินหนาก็ได้ผู้นี้ก็ตุเดี๋ยวก็ตุตุมาบ้านก็เฝ้ามาจับมอไซค์จะดึงออกท่านก็ถอยมาเต้นต้องหลุดดากเขาพอไถมอไซค์ก็ไปไว้เนาะอุ้ยเอี่ยงวะ
ถอยเหยียบมากได้เนาะ
เอาตุกก้องต้นขึ้นแล้วก็ถอยมาเลยแล้วเนาะ
คอยก็ฟ้าว่ามอไซค์ออกเลยอยู่นี่
มันไปจอดไว้ข้างหลัง ไม่ได้เห็นเนาะ
มอแม่มันอยู่ข้างสิล่ะบัดเพิ่นเลี้ยวเลยแหมลงกระแทบนเลี้ยวดากด้องหลดโอ้ย
ว่ามัน
จักสิไปทางไหนผู้นี้ก็เลยไปบ่ถึงเนาะ
ว่ามันเหยียบคนด้วย
มันทิ่มตะลิงไว้ให้กันกันแล้วก็เลย
ตายหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยจักเฮ็ดจังไปว่าเป็นเรื่องข่อยงงเลยกายจะแตกก็ไปยังไหน
มันไปติดไอ้ไปติดกันส้นหลัง ลงมาแล้วล่ะ กันส้นไปข้างกันแท้บัดนี้ใส่ใส่หนักๆแล้วมันกันส้นมันตกมันบ่มัน
ค่ำมันงัดกัน
ค้ำบัดมันไปบ่ได้รอรถไป
โอ้
โอ้ย
ฮ้อนก็ฮ้อน โอ้ยคันให้หน้าให้นี่คันมันอยู่ใกล้มันมานั่งอยู่ห่มม่วงกันล่ะคุยกันเตี้ยอยู่เตี้ย เจ้าก็เกี่ยวไปเจ้าข้องไปหยังว่าไปอยู่ห่มก็จะไปอยู่ห่ม
เนาะ
มันสิบัวนี่
เกี่ยว
คืออยู่ดิ
เขาว่า
คืออยู่นะพอเนาะ
มันเบิ่งเบิ่งท่าทางแดดแล้วมันก็บ่หุ่ม
พอก็ย่างหาห่มเหมือนดังแม่น
แต่มันก็มีขี้ฝ้าอยู่ใช่ไหมคะนี่
เออนั่นล่ะมันแรงจะปากจะปาก
เพิ่น ที่แรกเพิ่นว่าสิสิลาบแหล้ว เพิ่นว่าบ่มีผู้เฮ็ดว่าซั่นต้มเป็ด
ว่ามันคือซอยสามนี่แผนกเฮ็ดลาบ
<laughs> มีอยู่ดิ
<laughs>
เตอกับพ่อเย็น
โอ้
กับพ่อเย็นเพี้ยนกับพ่อเย็น
ยังกันเรื่อย
เอาใส่นี่บ่พ่อกระดูก
อืมอืม
บ่
เพ่นก็ปัน โอ้
อืม
บ่ แผนกมันบ่นั่น
ไปไหนบุญเพ่น
เขาวันเขาตะบึ้มนี่เม็ดงามแต่ว่าแต่ว่าแข็ง
เพิ่นพูดแล้วไปบู้ตาเขาเพิ่น
เจ้าเยี่ยมบ่มาฮอดเขาไหม บ่อนอืม
บ่เฮ็ดหยัง
ว้าย
ผ่านแบบ
อืม
ยังมันแรงพ่อไหวอยู่ แดด อืม
ตายแท้
ขี่กระเดียนจะซ้ำเพียงหนึ่งปล่อยน้ำมันแท้ไหม นี่ตัวใหญ่
มันขึ้นมา
เจ็ดโมงพ่อแม่นอยู่
บ่แม่มันอยู่น้ำกันแท้ก้นแหม
อิหยัง
อิหยัง
ขี่กระเดียน
โนว่ามันเจ็ดโมง
กูบอกมาก่อน
เอาบ่กินได้หลายเนี่ย
อืม หายคืออย่างแท้
มันสิบ่เบิดมันสิบ่เบิด
อันกึมๆคือจังสุดอันหน้าพ่อใหญ่ร้อยนี่พอตีเย็น
แซ่บบ่เนี่ย
ว้ายเบิดมือก็ได้
เนาะตาเนาะมันเย็นมันลมอยู่ตอนเราเกี่ยวเขา
เอาไว้ เบิดมือเบิดเว้นก็ได้
แดดแห้ง
อืม
เขาแต่ว่ามันแข็งอีดีว่ะ เม็ดงามแต่แข็ง
บ่ดอยยังเหมือนดิสุดน่ะ
บ่
อ่อนดีอยู่ดิ
เม็ดงามแต่ว่าแข็งแล้วเขานกหลายไหม ไม่เจ้า
แล้วแล้วก็กรอกใส่ ใส่กระสอบพี่น้องครับ อันนี้รอบสุดท้ายแล้วพี่น้องได้จะกลับบ้านแล้วครับเนี่ย บ่ไหวครับคนขับเพิ่นมาเบิดมือเลยมื้อนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นสู้ต่อกันใหม่พี่น้องครับ บรรยากาศดีเด้พี่น้องมื้อนี้ครับ ลมหนาวโชยลงมาพี่น้องครับ หนาวได้พี่น้องทางนี้ครับทางร้อยเอ็ดนะครับแล้ว นะครับ วิถีของคนอีสานนะพี่น้องครับ นี่ครับ หอมเข่า เข่าหอมครับ ไปพี่น้องเอาไว้เพียงแค่นี้พี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพี่น้องครับ สวัสดีครับผม